สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องซื้อขายที่ดินเชียงใหม่ลำพูนนะคะ เราอยากจะขอนำเสนอบ้านสวนสวยค่ะ เป็นบ้านสวนสวยนะคะ อยู่ในเขตเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีขนาดพื้นที่อยู่ หก ไร่กับอีก ห้าสิบแปด ตารางวานะคะ ราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ถือว่าเป็นบ้านสวนที่สวยมากๆเลยนะคะ มีบริเวณพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลยทีเดียวค่ะ ในบริเวณนะคะ มีบ้านอยู่สองหลังค่ะ หลังใหญ่มีสามห้องนอน สี่ห้องน้ำนะคะ และหลังเล็กเป็นห้องแถวค่ะ มีจำนวนอยู่สามห้องนะคะ ในบริเวณพื้นที่ก็จะมีการปลูกต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ มีความร่มรื่นนะคะ มีผลไม้ที่หลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่น ต้นลูกหม่อนนะคะ ต้นมะปราง ต้นขนุน ต้นเงาะ ต้นสับปะรด ต้นชมพู่ ต้นมะไฟ ซึ่งทั้งหมดนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่ปลูกมานานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีลูกมีผลออกมาให้ได้รับประทานกันแล้วนะคะ และที่ตรงนี้ค่ะก็ยังมีบ่อนะคะ บ่อที่ค่อนข้างขนาดที่จะใหญ่ค่ะ เป็นบ่อสำหรับเลี้ยงปลาด้วยนะคะ บริเวณพื้นที่ถึงแม้ว่าจะกว้างขวางนะคะ แต่ก็มีการดูแลทำความสะอาดตัดหญ้าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ มีความสวยงามมากนะคะ ไม่รกรุงรังเลยค่ะ ในบริเวณก็จะมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ มีถนนที่ทำถนนเข้าไป ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากค่ะ แล้วก็ยังจอดรถได้อีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มเงา แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาก็ยังมีการผันน้ำเข้ามาค่ะ จากคลองชลประทานนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำใช้ตลอดปีเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชอบที่จะอยู่บ้านสวนที่ไม่ไกลจากในเมืองเชียงใหม่มากนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีความสวยงาม มีความสงบร่มรื่น มีอากาศที่ดี มีต้นไม้ พืชพันธุ์ผลไม้หลายๆประเภทนะคะ มีอาคาร มีบ้านที่พร้อมอยู่ ท่านก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลย หรือว่าจะปลูกสร้างบ้านใหม่ก็มีพื้นที่ให้ท่านปลูกได้อีกเยอะเลยค่ะ ท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าบ้านสวนผืนนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็กว้างมากๆเลย เดินทางเข้าเชียงใหม่ก็ไม่ลำบากค่ะ ถนนก็กว้างขวางนะคะ ในเขตเหมืองแก้วก็เป็นเขตอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะขึ้นไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ไกลมากนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ก็ทางฝั่งแม่ริมแม่แตงนะคะ ก็เดินทางจากตรงจุดนี้ได้สะดวกค่ะ หรือท่านจะเข้าไปในเมืองก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้ไกลจากตลาด แล้วก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลค่ะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งชุมชนที่ไม่ไกลมาก ไม่ไกลความสะดวกสบาย ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้าชมบ้านจริงนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อนัดหมายกับแอดมินได้ค่ะ นัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะนำท่านเข้าไปดูบ้านจริงได้เลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปนะคะ ก็ส่งข้อความเข้ามาแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะ ว่าสนใจที่จะเข้าไปดูบ้านนะคะ เราก็จะได้นัดหมายกันค่ะ และถ้าหากท่านนะคะชื่นชอบการนำเสนอ บ้านที่ดินสวยๆของทางช่องซื้อขายที่ดินเชียงใหม่ลำพูนนะคะ ท่านอย่าลืมให้กำลังใจแอดมินและทีมงานด้วยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานของเราแล้วค่ะ และก่อนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนยามเราได้ลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและให้กำลังใจแอดมินและทีมงานมาโดยตลอดค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ